สวัสดีค่ะนักเรียนมาพบกับครูกิตรดาชูสินคุณาวุฒินะคะ กิจกรรมต่างๆของมนุษย์นั้นต้องใช้พลังงาน เช่นรถยนต์และยานพาหนะจำนวนมากที่อยู่ด้านหลังของครูนี้ ซึ่งใช้น้ำมันและแก๊สธรรมชาติ ซึ่งน้ำมันดิบและแก๊สธรรมชาติเป็นส่วนหนึ่งของเชื้อเพลิงซากดึกดำบรรพ์นะคะ เอ ถ้ามนุษย์ทุกคนใช้เชื้อเพลิงซากดึกดำบรรพ์โดยไม่คำนึงถึงความประหยัด นักเรียนคิดว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับเชื้อเพลิงซากดึกดำบรรพ์ในอนาคตคะ นักเรียนคงตอบครูได้แล้วนะคะว่าหากเราใช้เชื้อเพลิงซากดึกดำบรรพ์โดยไม่คำนึงถึงความประหยัด เชื้อเพลิงซากดึกดำบรรพ์ก็อาจจะหมดได้ในอนาคต เนื่องจากเชื้อเพลิงซากดึกดำบรรพ์นั้นมีปริมาณจำกัด และมีกระบวนการเกิดที่ยาวนานหลายล้านปี และจัดเป็นแหล่งพลังงานสิ้นเปลือง จึงมีการเปลี่ยนไปใช้พลังงานรูปแบบอื่นเพื่อทดแทน เรียกว่าพลังงานทดแทนค่ะ แล้วพลังงานทดแทนมีอะไรบ้าง แต่ละประเภทจะมีข้อดีและข้อจำกัดอย่างไร เราจะมาเรียนรู้กันในบทเรียนนี้นะคะ ก่อนที่เราจะไปเรียน เรามาลองทบทวนความรู้เกี่ยวกับพลังงาน และการเปลี่ยนพลังงานตามกฎการอนุรักษ์พลังงานกันก่อนนะคะ จากข้อความต่อไปนี้ นักเรียนคิดว่าข้อความใดถูกและข้อความใดผิด เป็นอย่างไรบ้างคะนักเรียน เดี๋ยวเราไปเฉลยกันนะคะ ข้อความแรก น้ำมันเชื้อเพลิงในรถยนต์เปลี่ยนเป็นพลังงานกล ทำให้รถยนต์สามารถเคลื่อนที่ไปได้ ข้อความนี้ถูกต้องค่ะ ข้อความที่ว่าพลังงานแสงจากดวงอาทิตย์เมื่อตกกระทบเซลล์สุริยะจะเปลี่ยนเป็นพลังงานไฟฟ้า ข้อความนี้ก็ถูกต้องนะคะ ข้อความสุดท้ายที่ว่าพลังงานศักย์โน้มถ่วงของน้ำเหนือเขื่อนเปลี่ยนเป็นพลังงานกลได้ ข้อความนี้ไม่ถูกต้องนะคะ เพราะพลังงานศักย์โน้มถ่วงของน้ำเหนือเขื่อนที่ลดลงจะเปลี่ยนเป็นพลังงานจลน์ของน้ำที่เพิ่มขึ้น โดยผลรวมของพลังงานศักย์โน้มถ่วงและพลังงานจลน์จะคงที่ในทุกตำแหน่งเรียกว่าพลังงานกลค่ะ นักเรียนบอกครูสิคะว่าแหล่งพลังงานทดแทนที่นักเรียนทราบมีอะไรบ้าง เยี่ยมมากเลยค่ะนักเรียน แหล่งพลังงานทดแทนที่เราคุ้นเคย เช่น พลังงานน้ำ พลังงานลม พลังงานแสงอาทิตย์ พลังงานชีวมวล และก็พลังงานนิวเคลียร์ ซึ่งแต่ละพลังงานนั้นจะมีรายละเอียดอย่างไร เราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ ประเทศไทยมีแหล่งน้ำและแม่น้ำที่สำคัญมากมาย อีกทั้งยังมีการสร้างเขื่อนหลายแห่ง การนำพลังงานน้ำปริมาณมากที่กักเก็บไว้ในเขื่อนมาใช้ประโยชน์ที่สำคัญก็คือ การนำพลังงานน้ำผลิตไฟฟ้า ซึ่งการเปลี่ยนพลังงานน้ำให้เป็นพลังงานไฟฟ้าทำได้โดยการปล่อยน้ำจากเขื่อนให้เคลื่อนที่จากที่สูงลงสู่ที่ต่ำ เพื่อผ่านกังหันน้ำซึ่งมีแกนต่ออยู่กับเครื่องกำเนิดไฟฟ้า พลังงานกลจากน้ำจะถ่ายโอนให้แก่ใบพัดของกังหันน้ำ ทำให้กังหันน้ำหมุน ซึ่งส่งผลให้เครื่องกำเนิดไฟฟ้าหมุน เครื่องกำเนิดไฟฟ้าจึงเปลี่ยนพลังงานกลเป็นพลังงานไฟฟ้า การนำพลังงานน้ำมาใช้ประโยชน์ในการผลิตไฟฟ้านั้นมีข้อดีคือ ทำให้เรามีพลังงานใช้อย่างต่อเนื่อง และสามารถนำมาผลิตไฟฟ้าในช่วงที่มีความต้องการใช้พลังงานไฟฟ้าสูงสุดได้ทันที เพราะน้ำในธรรมชาติจะเกิดการหมุนเวียนเป็นวัฏจักร รวมถึงไม่มีต้นทุนด้านการขนส่งเชื้อเพลิง และการนำพลังงานน้ำมาใช้ประโยชน์ยังไม่ก่อให้เกิดมลพิษต่อสิ่งมีชีวิตและสิ่งแวดล้อมอีกด้วย ปัจจุบันประเทศไทยมีโรงไฟฟ้าพลังงานน้ำจากเขื่อนขนาดใหญ่ สิบห้า แห่งนะคะ มีกำลังผลิตสูงสุดรวมประมาณ สองพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม เมกะวัตต์ แม้ว่าโรงไฟฟ้าพลังงานน้ำจากเขื่อนขนาดใหญ่ จะสามารถผลิตไฟฟ้าได้ปริมาณมาก แต่ก็มีข้อจำกัดเกี่ยวกับการสร้างเขื่อนและโรงไฟฟ้านะคะ ซึ่งต้องใช้พื้นที่ที่เหมาะสมและมีขนาดใหญ่ ต้องคำนึงถึงศักยภาพของแหล่งน้ำ รวมทั้งต้องคำนึงถึงปัจจัยด้านสิ่งแวดล้อม ลักษณะภูมิประเทศ สภาพอากาศ การใช้ประโยชน์ที่ดิน ตลอดจนสภาพความเป็นอยู่ของคนในท้องถิ่นที่อยู่บริเวณนั้นอีกด้วยนะคะ เรามาต่อพลังงานถัดไปนะคะ คือพลังงานแสงอาทิตย์ค่ะ ซึ่งพลังงานแสงอาทิตย์นั้นส่งมายังโลกได้โดยการแผ่รังสี อุณหภูมิในแต่ละช่วงของวันและแต่ละวันมีค่าไม่คงที่นะคะ เพราะเป็นผลมาจากความเข้มรังสีดวงอาทิตย์ หรือพลังงานแสงอาทิตย์ที่ตกกระทบพื้นที่ในช่วงเวลาหนึ่ง มีหน่วยเป็นกิโลวัตต์ต่อตารางเมตร ถ้าความเข้มรังสีดวงอาทิตย์มีค่าสูง จะทำให้อุณหภูมิอากาศบริเวณนั้นสูงตามไปด้วย ความเข้มรังสีดวงอาทิตย์จะมีค่าเปลี่ยนแปลงไปตาม เส้นละติจูด ช่วงเวลาของวัน ฤดู สภาพอากาศ ประเทศไทยนั้นตั้งอยู่ใกล้เส้นศูนย์สูตร จึงทำให้ได้รับแสงจากดวงอาทิตย์อย่างต่อเนื่องและคงที่ตลอดทั้งปี ซึ่งมีปริมาณที่เพียงพอสำหรับการพัฒนาและการใช้ประโยชน์ ซึ่งการใช้ประโยชน์จากพลังงานแสงอาทิตย์ทำได้หลายวิธี เช่น การเปลี่ยนพลังงานแสงอาทิตย์เป็นพลังงานความร้อน และการเปลี่ยนพลังงานแสงอาทิตย์เป็นพลังงานไฟฟ้า การเปลี่ยนพลังงานแสงอาทิตย์เป็นพลังงานความร้อน ตัวอย่างเช่น การอบแห้งอาหารและผลผลิตทางการเกษตร และการผลิตน้ำร้อน โดยใช้การดูดกลืนความร้อนจากรังสีดวงอาทิตย์ เตาหุงต้มพลังงานแสงอาทิตย์ โดยใช้การรวมแสงสะท้อนจากกระจกเงาโค้ง ส่วนการเปลี่ยนพลังงานแสงอาทิตย์เป็นพลังงานไฟฟ้า จะใช้เซลล์สุริยะ หรือเรียกอีกอย่างว่า เซลล์แสงอาทิตย์ หรือโซลาร์เซลล์ ซึ่งผลิตจากวัสดุประเภทสารกึ่งตัวนำ เมื่อแสงจากดวงอาทิตย์ตกกระทบกับสารกึ่งตัวนำ จะเกิดการถ่ายโอนพลังงาน โดยพลังงานจากแสงจะทำให้มีความต่างศักย์ไฟฟ้าที่ขั้วไฟฟ้า เมื่อเชื่อมต่อวงจรไฟฟ้าก็จะเกิดกระแสไฟฟ้าขึ้น เราจึงสามารถนำกระแสไฟฟ้าไปใช้งานได้
การติดตั้งแผงเซลล์สุริยะเพื่อผลิตไฟฟ้านั้น จะต้องติดตั้งในที่โล่งแจ้ง ไม่ให้มีเงาของต้นไม้หรือสิ่งก่อสร้างมาบังไว้
อีกทั้งประเทศไทยตั้งอยู่เหนือเส้นศูนย์สูตร เพื่อให้แผงเซลล์สุริยะได้รับแสงจากดวงอาทิตย์มากที่สุด จึงควรหันหน้าแผงเซลล์สุริยะไปทางทิศใต้ การนำพลังงานแสงอาทิตย์มาใช้ประโยชน์ในการผลิตไฟฟ้านั้น มีข้อดีคือ ไม่มีต้นทุนด้านการขนส่งเชื้อเพลิง เซลล์สุริยะสามารถใช้ได้ทุกพื้นที่ ทั้งเขตเมืองและชนบท ไม่ก่อให้เกิดมลพิษต่อสิ่งมีชีวิตและสิ่งแวดล้อม และที่สำคัญคือ ช่วยลดปัญหาการขาดแคลนพลังงานไฟฟ้า ในบริเวณที่สายส่งไฟฟ้าเข้าไม่ถึง แม้ว่าพลังงานแสงอาทิตย์มีไม่จำกัด แต่การใช้ประโยชน์ก็ยังมีข้อจำกัดอยู่นะคะ การใช้ประโยชน์พลังงานแสงอาทิตย์จะสามารถใช้ได้เฉพาะช่วงเวลาที่มีแสงอาทิตย์ ซึ่งมีความไม่แน่นอน เนื่องจากขึ้นอยู่กับความเข้มรังสีดวงอาทิตย์ในแต่ละช่วงเวลา และในแต่ละพื้นที่ ใช้ไม่ได้ในช่วงเวลากลางคืนและช่วงฝนตก ดังนั้นหากผลิตไฟฟ้าควรมีแบตเตอรี่เพื่อเก็บพลังงานไฟฟ้าไว้ และออกแบบการใช้ประโยชน์จากพลังงานแสงอาทิตย์ ให้สอดคล้องกับศักยภาพพลังงานแสงอาทิตย์ และเหมาะสมกับพื้นที่นั้น
เรามาต่อกันที่พลังงานลมนะคะ พลังงานลมเป็นพลังงานที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ เกิดขึ้นจากการเคลื่อนที่ของอากาศ อากาศที่เคลื่อนที่จะมีพลังงานจลน์ เมื่อเข้าไปปะทะกับวัตถุใดๆ แรงจากลมจะทำให้วัตถุนั้นเคลื่อนที่ได้ เราจะใช้ประโยชน์จากพลังงานลมอย่างไร เราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ
การใช้ประโยชน์จากพลังงานลมทำได้หลายวิธี โดยใช้กังหันลม เช่น กังหันลมสูบน้ำเพื่อใช้ในการเกษตรและเลี้ยงสัตว์ กังหันลมฉุดน้ำแบบรหัส ซึ่งเป็นการใช้พลังงานลมเพื่อการผ่อนแรง นักเรียนจะเห็นได้ในการทำนาเกลือนะคะ และการใช้ประโยชน์จากพลังงานลม โดยใช้กังหันลมผลิตไฟฟ้า ซึ่งมีหลากหลายรูปแบบเลยนะคะ ในการเปลี่ยนพลังงานลมให้เป็นพลังงานไฟฟ้า โดยใช้กังหันลมนั้น เมื่อลมเคลื่อนที่มาปะทะกับกังหันลม ซึ่งมีแกนต่ออยู่กับเครื่องกำเนิดไฟฟ้า พลังงานจลน์จากลมจะถ่ายโอนให้แก่ใบพัดของกังหันลม ทำให้กังหันลมหมุน ส่งผลให้เครื่องกำเนิดไฟฟ้าหมุนตาม เครื่องกำเนิดไฟฟ้าจึงเปลี่ยนพลังงานจลน์เป็นพลังงานไฟฟ้า การนำพลังงานลมมาใช้ประโยชน์ในการผลิตไฟฟ้านั้น มีข้อดีคือ พลังงานลมเป็นพลังงานที่สามารถใช้ประโยชน์หลากหลายด้าน ดังที่ได้นำเสนอไปแล้ว อีกทั้งยังไม่มีต้นทุนด้านการขนส่งเชื้อเพลิงอีกด้วย สำหรับประเทศไทยมีอัตราเร็วลมเฉลี่ย สี่ถึงห้า เมตรต่อวินาที จัดเป็นอัตราเร็วลมในระดับปานกลางถึงระดับต่ำ ทำให้ศักยภาพของพลังงานลมในประเทศไม่สูงมากนัก ดังนั้นการใช้ประโยชน์จากพลังงานลมจึงมีข้อจำกัดอยู่ นอกจากนี้การติดตั้งกังหันลมอาจบดบังทัศนียภาพในบริเวณที่ติดตั้งกังหันลมได้ รวมถึงการยอมรับจากชุมชน เนื่องจากการทำงานของกังหันลมนั้นอาจทำให้เกิดเสียงดัง ก่อให้เกิดมลพิษทางเสียงได้ อย่างไรก็ตาม แม้ว่าประเทศไทยเราจะมีศักยภาพของพลังงานลมไม่สูงนัก แต่ก็สามารถนำมาใช้เพื่อการผลิตไฟฟ้าได้นะคะ ซึ่งหากจะติดตั้งกังหันลมเพื่อผลิตไฟฟ้า จะต้องคำนึงถึงศักยภาพของพลังงานลม โดยพิจารณาถึงปัจจัย ได้แก่ ความเร็วลม ความสม่ำเสมอของความเร็วลม ความยาวนานของการเกิดลม และต้องเลือกใช้งานลักษณะกังหันลมที่จะติดตั้ง เช่น รูปแบบของใบพัด วัสดุที่ใช้ทำใบพัด ความสูงของพื้นที่ที่จะติดตั้งกังหันลม ขนาดของเครื่องกำเนิดไฟฟ้า และระบบควบคุมต่างๆ ให้สอดคล้องกับศักยภาพพลังงานลมในพื้นที่ด้วยนะคะ
แหล่งพลังงานที่เรานำมาใช้นอกจากน้ำ แสงอาทิตย์ และลมแล้ว เรายังสามารถนำสารอินทรีย์ที่ได้จากสิ่งมีชีวิตมาใช้ได้ด้วยนะคะ ซึ่งสารอินทรีย์ที่ได้จากสิ่งมีชีวิตที่ผ่านการย่อยสลายทางธรรมชาติ เรียกว่าชีวมวล นักเรียนคิดว่าชีวมวลมาจากแหล่งใดบ้างคะ เยี่ยมมากค่ะนักเรียน นักเรียนคงตอบได้ว่าชีวมวลมาจากหลายแหล่ง เช่น
จากภาคการเกษตร ซึ่งอาจเป็นวัสดุทางการเกษตร หรือวัสดุเหลือทิ้งทางการเกษตร เช่น แกลบ ฟางข้าว ต้นข้าวโพด ใบข้าวโพด และซังข้าวโพดเป็นต้น จากชุมชน ซึ่งอาจเป็นขยะมูลฝอยและน้ำเสีย และจากภาคอุตสาหกรรม ซึ่งอาจเป็นวัสดุเหลือทิ้งภายหลังกระบวนการแปรรูปผลิตภัณฑ์ หรือของเสียจากกระบวนการผลิต การใช้ประโยชน์จากชีวมวลทำได้หลายวิธี เช่น การนำชีวมวลมาใช้เป็นเชื้อเพลิงโดยตรง และการแปรรูปชีวมวลเป็นพลังงาน สำหรับการนำชีวมวลมาใช้เป็นเชื้อเพลิงโดยตรง ตัวอย่างเช่น ใช้เป็นเชื้อเพลิงในการเผาไหม้เพื่อให้ได้ความร้อนสำหรับการประกอบอาหาร หรือให้ความอบอุ่นแก่ร่างกาย
ส่วนการแปรรูปชีวมวลให้เป็นพลังงานนั้นทำได้สามวิธี ได้แก่ การหมักและการกลั่น การสกัด การแปรรูปให้อยู่ในสถานะแก๊ส
เรามาดูวิธีแรกกันนะคะ การแปรรูปชีวมวลด้วยการหมักและการกลั่น จะใช้ชีวมวลที่มีแป้งและน้ำตาล นำไปหมักให้เป็นแอลกอฮอล์ที่เรียกว่า เอทานอล จากนั้นแยกเอทานอลออกด้วยการกลั่น ซึ่งจะได้เอทานอลบริสุทธิ์ นำไปใช้ประโยชน์ทางด้านการแพทย์และอุตสาหกรรมเครื่องสำอาง นอกจากนี้ยังสามารถนำเอทานอลมาผสมกับน้ำมันเบนซินไร้สารตะกั่ว เพื่อเป็นน้ำมันเชื้อเพลิงที่เรียกว่า น้ำมันแก๊สโซฮอล์ ที่สามารถใช้กับรถยนต์เครื่องยนต์เบนซินได้ วิธีการที่สอง การแปรรูปชีวมวลด้วยการสกัด จะใช้ชีวมวลที่ได้จากพืชน้ำมัน เช่น ปาล์มน้ำมัน ถั่วเหลือง เมล็ดทานตะวัน นำไปผ่านการบีบหรือการใช้ตัวทำละลาย เพื่อสกัดน้ำมันพืชออกมา ซึ่งสามารถนำไปใช้ในการประกอบอาหาร และยังสามารถนำน้ำมันพืชนี้ ไปผ่านกระบวนการทางเคมี ซึ่งได้เป็นไบโอดีเซล โดยนำไปผสมกับน้ำมันดีเซล ที่สามารถใช้กับรถยนต์เครื่องยนต์ดีเซลได้ ส่วนวิธีการสุดท้าย การแปรรูปชีวมวลให้อยู่ในสถานะแก๊ส จะใช้ชีวมวลที่เป็นขยะอินทรีย์และน้ำเสีย นำไปผ่านกระบวนการย่อยสลายสารอินทรีย์ด้วยแบคทีเรียในสุญญากาศ ทำให้เกิดแก๊สชีวภาพ ซึ่งมีแก๊สมีเทนเป็นองค์ประกอบหลัก มีสมบัติติดไฟได้ และสามารถนำไปใช้ทดแทนแก๊สหุงต้มในครัวเรือนได้ค่ะ การใช้พลังงานชีวมวลมีข้อดี คือ พลังงานชีวมวลเป็นการใช้ประโยชน์จากพืชผลและวัสดุเหลือทิ้งทางการเกษตรที่มีในท้องถิ่น ลดการใช้และการนำเข้าน้ำมันเชื้อเพลิงและแก๊สธรรมชาติจากต่างประเทศ ทำให้ช่วยเพิ่มความมั่นคงทางด้านพลังงานของประเทศไทยได้ค่ะ อย่างไรก็ตาม พลังงานชีวมวลก็ยังมีข้อจำกัดเช่นกัน คือ การเก็บรักษาทั้งชีวมวลและพลังงานชีวมวลนั้นทำได้ยากลำบาก เพราะต้องใช้พื้นที่ในการเก็บรักษาขนาดใหญ่ การเผาไหม้ชีวมวลหรือการหมักชีวมวลนั้นต้องทำในระบบปิด เนื่องจากอาจก่อให้เกิดมลพิษทางอากาศ และอาจส่งกลิ่นรบกวนได้ นอกจากนี้ การจัดหาชีวมวลในปริมาณที่ต้องการให้ได้คงที่ตลอดทั้งปีนั้นทำได้ยาก เนื่องจากชีวมวลบางประเภท มีปริมาณจำกัดในบางช่วงเวลา หรือมีเฉพาะช่วงฤดูเพาะปลูกเท่านั้น
แหล่งพลังงานทดแทนที่เราจะเรียนรู้กันสุดท้ายนี้นะคะ ก็คือพลังงานนิวเคลียร์ค่ะ เราจะใช้ประโยชน์จากพลังงานนิวเคลียร์ได้อย่างไร เราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ
เราทราบมาแล้วว่าภายในอะตอมมีนิวเคลียส เมื่อนิวเคลียสแตกตัว หรือรวมตัวจะปลดปล่อยพลังงานออกมาปริมาณมาก เรียกว่าพลังงานนิวเคลียร์ ซึ่งสามารถนำไปผลิตไฟฟ้าได้ กระบวนการผลิตไฟฟ้าของโรงไฟฟ้าพลังงานนิวเคลียร์แบ่งออกเป็นสามส่วนหลัก คือ ส่วนผลิตไอน้ำ ส่วนผลิตไฟฟ้า และส่วนระบายความร้อน โดยในส่วนผลิตไอน้ำจะมีเครื่องปฏิกรณ์นิวเคลียร์ที่ภายในบรรจุแท่งเชื้อเพลิงนิวเคลียร์สำหรับเป็นแหล่งพลังงานนิวเคลียร์ที่ใช้ในการทำน้ำให้ร้อนจนกลายเป็นไอน้ำ จากนั้นส่งไอน้ำไปตามท่อเพื่อเข้าสู่ส่วนผลิตไฟฟ้า โดยใช้แรงดันจากไอน้ำเพื่อหมุนกังหันที่มีแกนเพลาเชื่อมต่อกับเครื่องกำเนิดไฟฟ้า ทำให้เครื่องกำเนิดไฟฟ้าหมุนตาม เครื่องกำเนิดไฟฟ้าจึงเปลี่ยนพลังงานจลน์เป็นพลังงานไฟฟ้า ไอน้ำที่ใช้หมุนกังหันจะส่งต่อไปยังส่วนระบายความร้อน เพื่อระบายความร้อนออกสู่ภายนอก ซึ่งเป็นหอคอยขนาดใหญ่ โดยปัจจุบันโรงไฟฟ้านิวเคลียร์มีการใช้น้ำทะเลแทนหอคอยขนาดใหญ่สำหรับระบายความร้อน
การนำพลังงานนิวเคลียร์มาใช้ผลิตไฟฟ้า เพื่อทดแทนพลังงานจากเชื้อเพลิงซากดึกดำบรรพ์เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะคะที่จะช่วยตอบสนองความต้องการในการใช้พลังงานของประเทศ ซึ่งจะเพิ่มขึ้นในอนาคตได้
เพราะเทคโนโลยีการผลิตไฟฟ้าจากพลังงานนิวเคลียร์ได้รับการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ทั้งในมาตรฐานความปลอดภัย และประสิทธิภาพของเครื่องปฏิกรณ์นิวเคลียร์ ด้านการลดต้นทุนการผลิตไฟฟ้าต่อหน่วยไฟฟ้าให้มีราคาต่ำ รวมทั้งด้านความมีเสถียรภาพ เนื่องจากโรงไฟฟ้านิวเคลียร์สามารถผลิตไฟฟ้าได้ในปริมาณมากอย่างต่อเนื่อง เมื่อเปรียบเทียบกับเชื้อเพลิงอื่นๆ
แล้วแท่งเชื้อเพลิงนิวเคลียร์ ที่เป็นแหล่งพลังงานนิวเคลียร์ทำมาจากอะไร เมื่อใช้เชื้อเพลิงนิวเคลียร์ไปแล้วจะเกิดอันตรายหรือไม่ แล้วจะมีการจัดการได้อย่างไร เราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ
เชื้อเพลิงนิวเคลียร์ที่ใช้ส่วนใหญ่ คือธาตุยูเรเนียม ที่มียูเรเนียมสองสามห้าผสมอยู่ร้อยละ สามถึงห้า ของยูเรเนียมทั้งหมด จึงมีกัมมันตภาพรังสีต่ำ ใช้พื้นที่เก็บน้อย และไม่สามารถระเบิดได้เหมือนกับระเบิดนิวเคลียร์ ในการเก็บเชื้อเพลิงที่ยังใช้อยู่ จะเก็บในพื้นที่ของโรงไฟฟ้าได้สองวิธี คือ เก็บแบบเปียกในบ่อหรือสระน้ำ และเก็บแบบแห้งในถังคอนกรีต สำหรับการจัดการเชื้อเพลิงนิวเคลียร์ที่ใช้แล้ว จะมีการแปรสภาพเพื่อแยกเชื้อเพลิงที่ยังใช้ได้ หรือธาตุกัมมันตรังสีที่เกิดใหม่บางชนิด สำหรับนำกลับมาใช้ใหม่ออกมา แล้วจัดเก็บกัมมันตรังสีที่เหลือนั้นแบบถาวร โดยการบรรจุเชื้อเพลิงในถังเก็บทำจากเหล็กกล้านำไปฝังใต้ดินลึกประมาณ ห้าร้อย เมตร ภายในโครงสร้างใต้ดินที่มั่นคง เพื่อให้ธาตุกัมมันตรังสีที่ฝังไว้สลายตัวไปเองตามธรรมชาติ โรงไฟฟ้าพลังงานนิวเคลียร์จะต้องให้ความสำคัญเกี่ยวกับความปลอดภัยเป็นพิเศษ ทั้งด้านการออกแบบและก่อสร้างโรงไฟฟ้า ต้องมีโครงสร้างภายใน ห้า ชั้น เพื่อป้องกันรังสีรั่วไหลออกสู่ภายนอก และออกแบบระบบให้เครื่องปฏิกรณ์หยุดเดินเครื่องอัตโนมัติ เมื่อเกิดสภาวะภายในหรือภายนอกผิดปกติ เช่น ความดัน อุณหภูมิ หรือรังสีสูงเกินกำหนด หรือกรณีเกิดแผ่นดินไหว เป็นต้น และจะต้องดำเนินงานทุกขั้นตอนให้เป็นไปตามมาตรฐานด้านความปลอดภัยของทบวงการพลังงานปรมาณูระหว่างประเทศ หรือ ไอ เอ อี เอ นักเรียนคะ พลังงานนิวเคลียร์ก็เหมือนกับแหล่งพลังงานทดแทนอื่นๆนะคะ ซึ่งก็มีข้อดีและข้อจำกัด นักเรียนมาช่วยครูคิดหน่อยนะคะว่า การใช้พลังงานนิวเคลียร์เพื่อผลิตไฟฟ้านั้น มีข้อดีและข้อจำกัดอย่างไร
การนำพลังงานนิวเคลียร์เพื่อผลิตไฟฟ้า มีข้อดีคือ สามารถลดต้นทุนการผลิตไฟฟ้าต่อหน่วยให้มีราคาต่ำ และมีเสถียรภาพด้านพลังงาน เนื่องจากโรงไฟฟ้านิวเคลียร์สามารถผลิตไฟฟ้าได้ในปริมาณมากอย่างต่อเนื่อง เมื่อเปรียบเทียบกับเชื้อเพลิงอื่นๆ เช่นถ่านหินและแก๊สธรรมชาติ จึงช่วยตอบสนองความต้องการด้านพลังงานของประเทศในอนาคตได้ อย่างไรก็ตาม การนำพลังงานนิวเคลียร์เพื่อผลิตไฟฟ้า ก็มีข้อจำกัดคือ การออกแบบและสร้างโรงไฟฟ้า ทั้งโครงสร้างโรงไฟฟ้า ระบบควบคุมการเดินเครื่องปฏิกรณ์นิวเคลียร์ การอบรมพนักงานเดินเครื่อง รวมทั้งการควบคุมกำกับดูแลการทำงานเพื่อให้เกิดความปลอดภัยสูงสุด และป้องกันการเกิดอุบัติเหตุนั้น ต้องใช้เงินลงทุนที่สูงมากนะคะ อีกทั้งโรงไฟฟ้านิวเคลียร์นั้นใช้พื้นที่ที่มีลักษณะเฉพาะ คือ พื้นที่ขนาดใหญ่และใกล้แหล่งน้ำ เนื่องจากต้องมีพื้นที่สำหรับก่อสร้างโครงสร้างหลายชั้น เพื่อป้องกันรังสีรั่วไหล และจัดทำบ่อหรือสระน้ำขนาดใหญ่สำหรับจัดเก็บเชื้อเพลิง และต้องใช้น้ำปริมาณมากในการผลิตไอน้ำนั่นเองค่ะ
ตอนนี้เราเรียนรู้แหล่งพลังงานทดแทน เช่น พลังงานน้ำ พลังงานแสงอาทิตย์ พลังงานลม พลังงานชีวมวล และพลังงานสุดท้ายนะคะ พลังงานนิวเคลียร์ไปแล้ว นักเรียนมาช่วยครูคิดหน่อยนะคะว่าเราจะมีแนวทางในการเลือกใช้พลังงานทดแทนให้เหมาะสมกับท้องถิ่นของเราได้อย่างไร เยี่ยมมากค่ะนักเรียน แนวทางในการเลือกใช้พลังงานทดแทนที่เหมาะสมกับท้องถิ่นนั้นขึ้นอยู่กับแต่ละท้องถิ่นนะคะ
ซึ่งการเลือกใช้พลังงานทดแทน ควรพิจารณาจากแหล่งพลังงานทดแทนที่มีอยู่ในท้องถิ่น หรือหาได้ง่าย ตัวอย่างเช่น เลือกใช้พลังงานน้ำ เมื่อท้องถิ่นมีแหล่งน้ำที่มีศักยภาพพลังงานน้ำเพียงพอในการผลิตไฟฟ้า เลือกใช้พลังงานลม เมื่อประเมินศักยภาพพลังงานลมในพื้นที่ มีความเร็วลมอยู่ระหว่าง สามถึงห้า เมตรต่อวินาทีอย่างสม่ำเสมอ และเกิดลมต่อเนื่องนาน สิบ ชั่วโมงต่อวัน
หรือเลือกใช้พลังงานแสงอาทิตย์ เมื่อท้องถิ่นตั้งอยู่ในพื้นที่ที่มีความเข้มรังสีดวงอาทิตย์อยู่ในระดับสูง เป็นต้น เมื่อพิจารณาเลือกใช้พลังงานทดแทนได้แล้ว สิ่งที่สำคัญคือ การเลือกรูปแบบหรือวิธีการใช้พลังงานทดแทนนั้น โดยคำนึงถึงปัจจัยด้านสภาพแวดล้อม ลักษณะและขนาดของพื้นที่ สภาพอากาศ ความเหมาะสมด้านการใช้งาน ความรู้และความชำนาญในการติดตั้งและซ่อมบำรุง เงินทุน และสิ่งที่ขาดไม่ได้นะคะ คือต้องคำนึงถึงข้อจำกัดของพลังงานทดแทนที่เราเลือกใช้ด้วยค่ะ
มาถึงตอนท้ายของบทเรียนกันแล้วนะคะ ซึ่งนักเรียนได้เรียนรู้เกี่ยวกับแหล่งพลังงานทดแทนที่สำคัญ ข้อดีและข้อจำกัดของแหล่งพลังงานทดแทนแต่ละประเภท รวมทั้งการเลือกใช้พลังงานทดแทนให้เหมาะสมกับท้องถิ่น นักเรียนคะ เราในฐานะผู้ใช้พลังงาน ไม่ว่าเราจะใช้พลังงานใดก็ตาม เราควรใช้พลังงานอย่างประหยัด และคำนึงถึงผลกระทบจากการใช้พลังงานนั้น เพื่อให้มีพลังงานใช้อย่างยั่งยืน สำหรับบทเรียนนี้มีเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ